ลุ้นว่าฝนจะตกหรือเปล่าด้วยครับวันนี้ โอ้หยอดมาตรงนี้สวยครับคิสมาเติมขึ้นมาแล้วเปิดด้วยซ้ายโอ้โหดิบที่มงเต็มหัวแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ โอ้โหขึ้นนำเร็วเลยครับ6 นาทีเศษเท่านั้นครับ จิโมธีโอเคอร์กี้ครับสารเพลงมาไล่ครับ เปิดมาเสาสองโอ้โหได้มงโล่งๆแล้วโอ้โหตรงตะข่ายไปเลยครับ โดยกุลวัฒน์ศรีแลครับโอ้เซิร์งเลยฮะกุลวัฒน์ มาดูว่าช้าครับจังหวะ ได้ประตูนำห่าง 2-0 ของอุตรดิตถ์ครับ จากฟรีคิกของอาสารเพียงมาไล่ครับ ดูเปิดหยอดเข้ามาครับ โอ้บอลนี่ไปโดน วีรชัยครับแล้วมาเข้าทางกุลวัฒน์มงโล่งๆเน้นๆเข้าไปเลยครับ โอ้ชัยมงคลให้ต่อมาสวยครับภูริวัฒน์โอ้โดนทำฟาวล์อีกแล้วและมีใบ อะไรครับ รับใบเหลืองไปครับ โอ้ใบเหลืองที่2เป็นใบแดงครับ
ขึ้นมาแล้วครับเชียงใหม่ยกมาลูกนี้แล้วก็ เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ1-0ครับ โอ้ทีมเยือนครับออกนำไปแล้วครับ โอ้โห มองซ้ายมองขวาจ่ายเข้ามา ด้านในแล้วแทงทะลุมาสุขสันต์เรียบร้อย โอ้โหนี่ครับ เหลือจะเชื่อครับป้าท่านผู้ชมเอาละฮะนี่ครับสกอร์เนี่ย1-1ครับ
สมัยนี้ครับเปิดเข้าไปในพื้นที่ว่างแล้วก็ขึ้นโขก เป็นจังหวะ ขึ้นนำของทางพิโลกยูไนเต็ดครับจังหวะนี้ครับโอ้โหต้องมาดูนะครับเป็นยังไงครับน่ะ โอ้โหมองไม่ทันแล้วจังหวะนี้ครับเหมือนจังหวะที่มันชนกันไปชนกันมาตรงนั้นแล้วก็ บอลเป็นจังหวะที่ทางแล้วก็เป็นทางกุมหลุดสวนเศษยิงเข้าไปครับจังหวะนี้ครับ1-0ครับทีมเยือนขึ้นนำไปครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหต้องบอกว่างานเข้าแล้ว พิษณุโลกกำลังจะเปลี่ยนตัวจะมาโดน 1-0 ไปก่อนครับนาทีที่ 60ของการแข่งขันแล้วโอ้โห